เขาบอกว่าที่ทรัมป์เก็บคะแนนไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เออรวมถึงอยากจะเก็บคะแนนประเด็นไทยกัมพูชาด้วยเนี่ย ก็คืออยากจะ มี ประวัติที่น่า ประทับใจให้กับคณะกรรมการรางวัลโนเบลสันติภาพได้พิจารณาอยากจะได้รางวัลปลายปีนี้นะ ไปดูนิดหนึ่งว่านักวิเคราะห์เขาว่ายังไงทรัมป์มีโอกาสได้รางวัลโนเบลสันติภาพปีนี้หรือเปล่า แบรดแม็กเกิดนะคะ ตกลงเอาไปเลยเออนักวิจัยอาวุโสของ ซี เอ็น เอ็น Global Affairs ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ระดับสูงด้านความมั่นคงในสมัยจอร์จ ดับเบิลยู บุชโอบามาทรัมป์แล้วก็ไบเดนเขียนบทวิเคราะห์ ใน ซี เอ็น เอ็น นะบอกว่าทรัมป์เข้ารับตำแหน่งท่ามกลางสงครามยูเครนที่ยืดเยื้อแล้วก็รุนแรงที่สุดในศตวรรษใหม่ นอกเหนือจากยูเครนแล้วก็มีกาซานะทีนี้ ถ้าจะเอารางวัลโนเบลสันติภาพเนี่ยมันต้องทำให้เสร็จงานใหญ่ๆ
อืม
งานใหญ่คือยูเครนกับกาซายูเครนปิดจ็อบไม่ได้
อืม
ปูตินไม่ยอมนะ ทำมาตั้งแต่แกขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนี้ก็ หกเจ็ด เดือนแล้วก็ยังไม่เสร็จ กาซาก็เพิ่งตั้งไข่แล้วยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะไอ้ที่กาซาก็คือทรัมป์เสนอแผน
อืมอืมอืม
ยี่สิบ ข้อเพื่อยุติสงครามอันนี้ก็ยังเจรจากันอยู่ที่ อียิปต์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะเจอรัด คุชเนอร์กับสตีฟวิตคอปผู้แทนพิเศษของทรัมป์ก็เดินทางไปถึงแล้ว ซึ่ง มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะว่ากาซานี่ก็สงครามสองปีแล้วคนเสียชีวิตเยอะมากนะแต่ว่าผลเนี่ยยังไม่ออกมาว่าตกลงมันจะยุติสงครามได้จริงหรือเปล่า ทีนี้ ผลงานทั้งหมดของทรัมป์ที่ทำมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าแกก็มีเจตนาดีเริ่มทำไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่สะเด็ดน้ำยังยังปิดจ็อบไม่ได้นักวิจัยอาวุโสของ
อืม
ซี เอ็น เอ็น เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเกิด จะให้ทรัมป์เนี่ย ถามว่าสมควรได้รับไหมก็สมควรได้แต่อาจจะยังไม่ใช่ปีนี้ คือเขาอยากเห็นผลงานก่อน นะเพราะว่าสงครามยูเครนและกาซาเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นรูปเห็นร่างหมายถึงว่าสะเด็ดน้ำเนี่ยช่วงปีหน้าซึ่งเป็นโอกาสดีมากๆ
อืมอืม
ถ้าทำได้ปีนั้น เพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีของรางวัลสันติภาพอันทรงเกียรตินี้ ก็อาจจะแหมแบบ
อืม
สมฐานะกว่านะ
ฮะ
อีกคนที่ออกมาให้ความเห็นก็คือตีโอเซนูเป็นนักประวัติศาสตร์และนักวิจัยจากสมาคมเฮนรี่แจ็กสันมองว่าทรัมป์ปีนี้อาจจะยังไม่ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพเพราะว่าคณะกรรมการโนเบลของนอร์เวย์ มีแนวโน้มที่จะสนับสนุนความพยายามสันติภาพพหุภาคี หรือการร่วมกันแก้ไขปัญหาที่กำลังดำเนินอยู่มากกว่าชัยชนะทางการทูตที่รวดเร็วและทำเพียงคนเดียว แล้วทำไมโอบามาได้วะตอนนั้นแกไม่เห็นทำอะไรเลย นี่ฉันเชียร์ทรัมป์นะ เออหรือพูดง่ายๆก็คือคณะกรรมการโนเบลอยากเห็นการแก้ไขต้นตอของความขัดแย้งระยะยาวมากกว่าการยุติการสู้รบในระยะสั้น ฟังขึ้นมา
ก็ได้ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างแหละฮะก็คงไม่อยากจะ
แต่ฉันคิดว่านะแค่พยายามก็ควรจะให้แล้วนะจะได้เป็นกำลังใจคือกำลังกลัวว่าถ้าเกิดแกไม่ได้ปลายปีนี้แกจะงอนแล้วไม่ทำละ
อืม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 
เลิก เออแต่นี่ก็เป็นนักวิเคราะห์นะอีกคนก็คือคริสตินแซนวิกนะฮะเป็นจากนักวิชาการจากสถาบันวิจัยสันติภาพออสโลให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุ
อืม
เอ บี ซี Radio National บอกว่า ยังไม่เห็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจากทรัมป์เลยต้องดูว่าการหยุดยิงที่ทรัมป์พูดไว้โฆษณาไว้เนี่ยมีอะไรที่มันยั่งยืนหรือเปล่าเมื่อเวลาผ่านไป นะ ตอนนี้ นอกเหนือจากยังไม่เห็นผลว่าหยุดยิงหยุดสงครามได้แล้วมันยังมีจุดอ่อนอีกสองจุดที่ทรัมป์อาจจะไม่ได้อันที่หนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ไม่สนใจ สถาบันการเมืองระหว่างประเทศอย่าง ยู เอ็น
อืม
อืมก็คือ
อืมอืมอืม
เออสหรัฐก็โหวตสวนอะไรก็ตามที่ชาวบ้านเขาโหวตสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมฮะ
เพราะว่า ยู เอ็น เป็นสถานที่ที่ก่อตั้งจากแนวคิดสันติภาพเพื่อสันติภาพเป็นหลักที่โนเบลยึดถือเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
อืม
ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อเนี่ยขออภัย ก็ไม่ไม่สมควรได้ make sense
ก็นะ
เออ คือคือทรัมป์ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับกับเนี่ยกับเวทีระดับโลกแบบเนี้ย
อืม สำคัญดีฮะยังไปบ่นเลยว่าบันไดเลื่อน
อันที่สองที่เป็นจุดอ่อนของทรัมป์ที่อาจจะทำให้ทรัมป์ไม่ได้ก็คือแกไม่เชื่อเรื่องโลกร้อน
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่แถวๆนั้นน่ะเขาเชื่อกันมาก
อืมอืมอืม
นะแล้วก็พวกงบประมาณพวกทุนรอนต่างๆที่ให้กับการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยหายไปหมดเลยคือเขาไม่ได้ดูแค่ว่าแกไปยุติความขัดแย้งหรือสงครามหกเจ็ดสงครามอย่างที่บอกไว้แต่เขาดูบริบทด้วยว่าเอ๊ะบุคคลคนเนี้ย
อืม อืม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  อืม
มีมีความสมบูรณ์แบบหรือเปล่าในแง่ที่ว่าสมควรจะได้โนเบลสันติภาพอย่างแท้จริง
เพราะเพราะเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นปัญหาที่กระทบต่อความเป็นอยู่ของคน
ถูกถูก
เรื่องของสันติภาพใช่ไหมอืมด้วยใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ เอาอย่างคุณไปยุดคุณไปตัดงบวิจัย
อืม
มะเร็งอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วได้รางวัลโนเบลสันติภาพเพราะว่าไปยุติสงคราม
อืม
ในอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานเนี่ยมันก็ดูย้อนแย้ง
อืมฮะ อืม
นะอันนี้คือน่าสนใจบทวิเคราะห์บอกว่าทรัมป์อาจจะไม่ได้
แต่นี่เรากำลังกำลังกำลังเชื่อมั่นในคณะกรรมการพิจารณารางวัลโนเบลว่า
อันนี้เขาดูตามแนวทางดูตามแนวทางคือส่วนใหญ่คนที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นแบบว่านักบุญ
เช่นคิสซิงเจอร์เป็นต้น
ไม่คิดถึงช่วยได้ไม่ได้ เอาล่ะ ส่วนอันเลโทเยนะคะรองหัวหน้าคณะกรรมการโนเบลชุดปัจจุบันบอกว่า เหมือนกับแกโดนล็อบบี้เนาะแกออกมาบอกว่าการล็อบบี้เพื่อได้รางวัลเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เป็นผลเสียมากกว่าผลดีตอนนี้ผู้สมัครบางคนล็อบบี้อย่างหนัก จริงๆไม่ได้สมัครนะเขาเสนอชื่อไปแล้วคนที่เสนอชื่อทรัมป์ไปคนหนึ่งเนี่ยคือฮุนมาเน็ต
อืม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  อืมมาเน็ตอืม
อีกคนที่เสนอชื่อไปคือเนทันยาฮู
ทำไมเขาไม่เสนอชื่อตัวเองนะเนทันยาฮูเนี่ย
ตัวนี้ไม่มีใครครบไง <laughs> นะเออเนี่ยรองหัวหน้าคณะกรรมการโนเบลชุดปัจจุบันบอกว่าอย่ามาล็อบบี้กรรมการบางคนไม่ค่อยชอบ
อืมอืม
แต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อทรัมป์นะบอกว่าผู้สมัครบางคน
อืมฮะ
อาจจะมีมากกว่าหนึ่งนะ สำหรับการประกาศรางวัลโนเบลปีนี้จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่สิบตุลาคมเอ้า
yes
จะมาแล้วเหรอ
เพราะว่ามันทยอยประกาศไปแล้วใช่ไหมฮะอ่าอ่าในสาขาอื่นๆอ่ะอืม
อ่าใช่ แล้วสิบตุลาคมนี้ก็กรณีบ้านหนองจานพอดีเลยป่ะ
อืม
เออสิบตุลาคมนี้บ่ายสามตามเวลาบ้านเรานะคะมีผู้ได้รับการเสนอชื่อ ชิงรางวัลโนเบลสันติภาพประจำปีนี้จำนวนสามร้อยสามสิบแปดรายเป็นบุคคลสองร้อยสี่สิบสี่องค์กรเก้าสิบสี่ราย ปกติเขาไม่ค่อยบอกว่าใครเข้าชิงบ้างแต่ว่านักข่าวของเราไปล้วงมาได้นะ
อืม
<laughs> มีใครบ้างมีฟรานเชสกาอัลบาเนซีจากอิตาลีคนนี้เป็นใครเป็นผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติในปาเลสไตน์ มีใครอีกมีอดีตสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะซึ่งท่านก็สิ้นพระชนม์ไปแล้ว
อย่างนี้ให้ได้ไหมฮะ
น่าจะได้นะ เป็นเกียรติ
อ่า
เออได้ได้อีกคนคือฮาดะ จากจีนนะเป็นนักรณรงค์ให้กับชาวมองโกที่อยู่ภายใต้การกดขี่ อีกคนอันวาอิบราฮิมนะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะคนกลางเจรจาหยุดยิงไทยกัมพูชาอีลอนมัสก์ก็ถูกเสนอชื่อ เป็นผู้สนับสนุนเสรีภาพในการแสดงความเห็น ฮินรายาบนะเป็นเด็กชายชาวปาเลสไตน์วัยห้าขวบที่อิสราเอลสังหาร คณะกรรมาธิการหกมกราของสหรัฐก็คือที่ตรวจสอบไอเหตุการณ์จลาจลบุกสภา
อืม อืม
แล้วก็มีชื่อของกลุ่มบุคคลที่ชื่อ Campaign for Uyghur ก็คือกลุ่มที่เรียกร้องเอ่อสิทธิให้ชาวอุยกูร์มีศาลอาญาระหว่างประเทศนะได้รับเสนอนาโต้ อีกอันหนึ่งคือ Women Wage Peace นะคะเป็นขบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชนที่นำโดยสตรีชาวอิสราเอลต่อต้านการทำสงครามของอิสราเอลและสนับสนุนการอยู่อย่างสันติกับปาเลสไตน์ ปีที่แล้วคนที่ได้คือนิฮงฮิดังเกียวนะคะเป็นองค์กรของเหยื่ออาวุธนิวเคลียร์ในญี่ปุ่นซึ่งขับเคลื่อนประเด็นโลกปลอดอาวุธนิวเคลียร์ แล้วก็เป็นองค์กรที่ไม่ได้อยู่ใน list ที่ถูกพูดถึงก็คือเป็นม้ามืดมา
อืมอืมฮะ
เออทรัมป์จะได้หรือเปล่า แต่ได้ไม่ได้เนี่ยนะ แสดงว่าทรัมป์เนี่ยจะมาถ้ามานะประชุมอาเซียนคือยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
อืมฮึปลายเดือน
ยี่สิบแปด ก็ก็หลังจาก
อ่า
ประกาศรางวัลไปแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ถ้าเกิดมาไม่ได้ถ้าเกิดแกไม่ได้เนี่ยแกยังจะสนใจอยู่ปะ